พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู เอ็กโซโดบทที่สิบแปด อาราบิกห้า ภาพบรรยายของอาณาจักร บทที่สิบแปด ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบเจ็ด ครั้นเมื่อยิโธรปุโรหิตชนชาติมิดยานพ่อตาของโมเส ได้ยินถึงกิจการทุกอย่างที่พระเจ้าทรงกระทำแก่โมเส และชนชาติอิสราเอลพลพ่ายของพระองค์ในการที่ทรงนำเขาทั้งหลายออกจากอียิปต์ ยิโธรพ่อตาของโมเสจึงพาซิโพราภรรยาของโมเสซึ่งโมเสได้ส่งกลับไปแต่คราวก่อนนั้น กับบุตรของนางทั้งสองคน คนหนึ่งชื่อเคราโซมเพราะบิดาได้กล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นคนต่างแดนอยู่ในดินแดนต่างประเทศ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่ออาลีเอเซนเพราะบิดาได้กล่าวว่าพระเจ้าแห่งบิดาของข้าพเจ้าได้อุปถัมภ์ข้าพเจ้าและทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดจากดาบของฟาโรห์ ยิโธรพ่อตาของโมเสได้พาภรรยาและบุตรทั้งสองคนของโมเส มายังภูเขาของพระเจ้าในป่ากันดารอันเป็นสถานที่ซึ่งโมเสได้ตั้งค่ายอยู่นั้น ยิโธรส่งข่าวมายังโมเสว่าเรายิโธรผู้เป็นพ่อตาของท่านได้พาภรรยากับบุตรทั้งสองของท่านมาหาท่าน โมเสก็ได้ออกไปต้อนรับพ่อตาของท่านก้มกราบต่อท่านและจูบท่าน และท่านทั้งสองได้ไต่ถามทุกสุขซึ่งกันและกัน แล้วได้พากันเข้าไปในกระโจม โมเสได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พ่อตาฟังซึ่งพระยะโฮวาได้ทรงกระทำแก่ฟาโรห์และแก่ชนชาติอียิปต์เพราะทรงเห็นแก่ชนชาติอิสราเอลนั้นทั้งการทุกข์ยากลำบากทั้งปวงซึ่งเกิดขึ้นแก่ชนชาติอิสราเอลในระหว่างทางและพระยะโฮวาได้ทรงช่วยเขาให้พ้นภัยอย่างไร ยิโธรก็มีความยินดีเพราะการดีซึ่งพระยะโฮวาได้กระทำแก่ชนชาติอิสราเอลในการที่พระองค์ทรงช่วยเขาให้รอดพ้นจากเงื้อมือของชนชาติอียิปต์ ยิโธรจึงกล่าวว่า พระยะโฮวาผู้ควรรับการสรรเสริญพระองค์ทรงช่วยท่านทั้งหลายให้รอดจากเงื้อมือของชนชาติอียิปต์ และจากหัตถ์ของฟาโรห์คือผู้ได้ทรงช่วยพลพ่ายให้พ้นจากเงื้อมือชนชาติอียิปต์ บัดนี้เราทราบแล้วว่าพระยะโฮวาเป็นใหญ่กว่าพระทั้งปวงเพราะเหตุเรื่องที่ชนชาติอียิปต์ได้กระทำต่อชนชาติอิสราเอลอย่างโอหังนั้น ยิโธรพ่อตาของโมเสก็นำเครื่องบูชาเผาและเครื่องสัตวบูชามาถวายพระเจ้า ฝ่ายอาโรนกับผู้อาวุโสทั้งหลายแห่งชนชาติอิสราเอลได้มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันกับพ่อตาของโมเสต่อพระพักตร์พระเจ้า อยู่มาวันรุ่งขึ้นโมเสได้ออกนั่งพิจารณาพิพากษาความของพลพ่ายทั้งหลายและเขาทั้งหลายได้ยืนห้อมล้อมโมเสตั้งแต่เช้าจนเย็น เมื่อพ่อตาของโมเสได้เห็นกิจการทั้งหลายที่โมเสได้กระทำแก่พลพ่ายจึงได้กล่าวว่า นี่ท่านได้ทำอะไรแก่พลพ่ายเล่า เหตุไรท่านจึงนั่งทำงานอยู่แต่ผู้เดียวและพลพ่ายทั้งปวงก็ยืนห้อมล้อมท่านตั้งแต่เช้าจนเย็น โมเสจึงพูดกับพ่อตาว่า เพราะพลไพร่มาหาข้าพเจ้าเพื่อทูลถามพระเจ้า เมื่อเขามีข้อโต้แย้งก็มาหาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ตัดสินความระหว่างเขากับเพื่อนบ้าน สอนให้เขารู้จักบทบัญญัติและกฎหมายของพระเจ้า พ่อตาของโมเสจึงกล่าวว่าที่ท่านกระทำดังนี้ไม่ดี ทั้งท่านและพลไพร่ที่มาหาท่านนั้น คงจะเหนื่อยล้า เพราะภาระอันนี้หนักเหลือกำลังของท่าน ท่านไม่อาจทำเพียงผู้เดียว บัดนี้จงฟังถ้อยคำของเรา เราจะให้คำแนะนำแก่ท่าน และขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับท่าน ท่านจงเป็นผู้แทนของพลไพร่ต่อพระพักตร์พระเจ้า คือจงนำคดีความทูลพระเจ้า ท่านจงสั่งสอนเขาให้รู้บทบัญญัติและกฎหมาย และแสดงให้เขารู้จักทางที่เขาควรจะเดิน และสิ่งที่เขาควรจะทำ อีกประการหนึ่ง ท่านจงเลือกคนที่มีความสามารถจากพลไพร่ คือคนที่เกรงกลัวพระเจ้า ที่เป็นคนสัตย์ซื่อที่เชื่อถือได้ และเป็นคนเกลียดทรัพย์สินอธรรม ตั้งเขาไว้เป็นนายพัน นายร้อย นายห้าสิบ และนายสิบ ให้เขาเป็นผู้พิพากษาคดีความของพลไพร่เสมอ เมื่อมีคดีความใหญ่ ก็ให้เขานำความนั้นทุกๆเรื่องมาแจ้งต่อท่าน แต่คดีเล็กน้อยจงให้เขาตัดสินเอง ดังนี้กิจการของท่านจะได้เบาบางลง และพวกเขาจะได้ร่วมแบกภาระด้วยกัน ถ้าทำดังนี้ พระเจ้าก็ทรงบัญชาท่านเช่นนี้ ท่านจึงจะทนได้ พลไพร่ทั้งปวงก็จะไปยังที่อยู่ของเขาด้วยความสงบสุข โมเสก็เชื่อฟังถ้อยคำของพ่อตา และได้กระทำตามที่ท่านกล่าวทุกประการ จึงได้เลือกคนที่มีความสามารถจากชนชาติอิสราเอลทั้งปวง ตั้งเขาไว้เป็นผู้นำของพลไพร่ เป็นนายพัน นายร้อย นายห้าสิบ และนายสิบ คนเหล่านั้นได้พิพากษาคดีความของพลไพร่เสมอ เว้นแต่คดีความใหญ่ เขาได้นำไปแจ้งต่อโมเส แต่คดีความเล็กน้อยทุกเรื่อง เขาได้ตัดสินเอง แล้วโมเสก็ส่งพ่อตาไป และเขาก็กลับไปยังที่อยู่ของตน